เหมือนกบ
โอ้ทำไมตำๆเลย
ปานลิงเลยเนาะ
เหนื่อยเว้ยไม่ได้ขึ้นนาน
ปานลิง
ถ่ายรูปลิงขึ้นต้นมะพร้าวอ่ะ
เอาให้อ่านวิดีโอ โอ้โห
ขึ้นไปไปได้ไงวะ
กระรอกแม่งเจาะหมด
เหรอ
เมื่อวานแม่งห้าหกตัวกระรอก
โอ้มันกินได้อยู่เหรอ
โอ้ยมันเจาะนี่แม่งหล่นหมดเลยมันเจาะเป็นรูได้เลย
โอ้โหแม่งฟันดีเถอะวะ ต้นสูงมากเลยดิ
ขึ้นมาถึงก็หมดแรงพอดี
แล้วเวลา เวลาลงนี่ก็ตะลูดเลย
ตึงดักหัก
เอาแม่งลงหมดเลย
ฮะ โอ้มันมันเจาะแล้ว
หนูมันกินมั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 นกินถึงเนื้อไหมน่ะ
เจาะกินเนื้อกับน้ำไง
โอ้
โอ้ย ลอง
รถไอ้ไอเลย
อืม ที่สองเอ้ย ลงที่สาม
ลงมาแล้ว หมดแรง
พี่รับหมดแรงอะ
ทลายนั่นเหมือนจะอ่อนนะหนูเนาะ เนี่ยเอาลูกฟังทางนี้อยู่ที่ ที่มันเหลืออยู่ลูกเดียวนี่
แหม
ไม่เค
รอยมันเจาะแต่ว่าเจาะด้วย
เอาหนูแล้วมันกินไหมเนี่ยเนื้อมัน มันเจาะมันมันมันเจาะถึงเนื้อยัง
<laughs> ท่าลง
พอแล้วมั้ย
เอาทลายนู้นลงมาอีกถึงไหมล่ะถ้าถ้าล้าแล้วก็ลงมาได้
แรงแล้ว
ลงมาได้ได้เร็ว
ค่อยๆลง
ลงแล้ว ลงแล้ว เอาติดตืดเลยตืด
อ๋อมันเก่งมันขึ้นต้นมะพร้าวได้มีมะพร้าวสูงขนาดนี้
ดูลิงดูลิง
โอ้เพิ่งปักใบอ่ะ
ดู ดูแม่ดู
เพิ่งเพิ่งเพิ่ง
ลิง
ถึงพื้นก่อน
ถึงพื้นก่อนเหรอ
โอ้
กดเลย
เดี๋ยว